สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดผู้หญิงงานเกาหลีล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก100กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า700ถึง750 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการ
ค่ะ จ้ะ
10 บาทนะคะ
เท่าไหร่นะคะพี่แอลค่ะ
10 บาท
10บาท
กระสอบใหญ่มาก
จ้า
สังเกตจากคนรีวิว
ยังไงคะ
เรากลายเป็นคนแคะเลยนะ
กลายเป็นคนแคะเลย
ปกติเราจะใช้คำว่า
ปกติชอบแคะ
คนแคะทั้งเจ็ด
อ่ะ
แต่อันนี้คนแคะทั้งสอง
ทั้งสอง
7,000 ใหญ่พอไหม
ค่ะ
ลูกค้าจะเอาสองคนโอบเอาง่ายๆสองคนนี้ยกไม่ขึ้นนะ
ปาดยกไม่ขึ้นค่ะ
100 โล
จ้า
7,000 ดูสี
จ้า สี
ดูความใหม่
ปาด
ดูความใหม่
ค่ะ
ดูความใหม่หลากหลาย เสื้อยืดแขนสั้นคอกลมคอวีคอปาดคอโปโลไซส์ดงไซส์เดียวสารพัดแขนสารพัดคอมาหมด
จ้า จ้า
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ค่ะลูกค้าจ้ะ
7,000 บาท ต้นทุนอีกรอบจ้า
10 บาทจ้า
10 บาทตัวแรกเจอไนกี้ ไนกี้ลูกค้าจ้า
ปาด
10 บาทได้ไนกี้
10 บาทได้ลายสวย
เอาสวยจริงค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีหมดเลยนะเป็นแฟชั่นผ้ายืดผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าคอกลมคอวีคอปาดคอโปโลมีคละมาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะสารพัดคอก็ว่าได้แต่ยังคงเป็นเนื้อผ้ายืด
จ้า ค่ะ
เนื้อผ้ายืดทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็น่าจะค่ะ
ค่ะ จ้า
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าค่ะมานะคะแต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะ
ใช่แล้วค่ะ จ้า
ไซส์ S กี่ตัวไซส์ M กี่ตัวไซส์ L กี่ตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ห่างหายไปนานมากแล้วลูกค้าจ๋าวันนี้กลับมารีวิวอีกครั้งนะคะสำหรับเสื้อยืดผู้หญิงของเราค่ะสุดคุ้มมากต้นทุนหลักสิบเท่านั้นต้นทุนหลักสิบเท่านั้นมีคละทรงมีคละไซส์แฟชั่นคละแบบอยู่ในนี้หมดเลยจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใส่ง่ายใส่สบายด้วยค่ะจากต้นทุน10
ค่ะ
บาท
จ้า
ขาย3ตัวร้อย
ได้ค่ะ
4ตัวร้อยยังได้
ได้จ้า
บางตัว5ตัวร้อยยังได้
ได้ค่ะ
แต่ว่าเราไม่แนะนำนะลูกค้าจ๋าอันไหนสวยๆนะคะก็สามารถคัดแยกทำราคาได้แต่เรารู้อย่างเดียวกระสอบใหญ่มาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ราคา 7,000 บาท
ใช่ค่ะ
7,000 บาทลูกค้าจ๋าขายได้ทุกตลาด
จ้า จ้า
กลุ่มผู้ใหญ่ก็ใส่ได้วัยรุ่นวัยทำงานใส่ได้หม้ดนะคะ
ได้ ได ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีทั้งแบบว่า S M L นะคะลูกค้าจ๋าวัยรุ่นใส่วัยทำงานใส่แม่บ้านใส่ค่ะลูกค้าจ๋าวัยกลางคนใส่ค่ะลูกค้าจ๋าได้ทุกวัยจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องแบบที่เราเจอส่วนมากก็จะเป็นของ Uniqlo
จ้า
อุ้ยน่ารักค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
เป็นสไตล์การแบบนี้ก็มีมา
มาค่ะ
อย่ารอช้า 7,000 7,000 100 โล
จ้า ปาด ค่ะ
7,000 บาทเลยโอ้ Uniqlo ลูกค้าจ๋าดูค่ะ ให้ดูความใหม่
ค่ะ
สวยๆลายสวยๆสีสวยๆผ้าใหม่สะอาด
จ้า จ้า จ้า
ผ่านเด้อจ้า
เอาคือเป็นจังซาน
ผ่านเด้อจ้าดูค่ะ ดูสีค่ะนะค่ะ
ค่ะ
ดูสีค่ะ ส้มแดงเหลืองชมพูผ่านเด้อจ้า
มาหมด จ้า
ดูค่ะผ่านเด้อจ้าเปิ
อะ อะไรคะตากล้อง
ด
ตัวไหนคะตัวนี้
ดิสนีย์ผ่านเด้อจ้า
โอ้ พี่แอลคือเป็นจังซานอะ
ผ่านเด้อจ้าดิสนีย์ค่ะดิสนีย์ดิสนีย์ดิสนีย์ผ่านเด้อจ้า
ค่ะ พี่แอล
ผ่าน
พี่แอลจะผ่านไม่ได้
ต้อง ได้ร้องขอว่าอย่าเพิ่งผ่าน
อย่าเพิ่งผ่าน
ซาร่าจ้าซาลาจ้าซาลา
ป้าผ่านแล้วจ้ะ
ผ่านเด้อจ้า
โอ้ยน้องคือสิผ่านหลายแท้
ไม่ลูกค้าว่าถ้าผ่านเยอะขนาดนี้จะไลฟ์อะไร
ไม่ต้องรีวิว
จะไลฟ์อะไรอะคะน้องคะ
อ่ะเอา
จะเอาพร้อมกันทำไม
ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะสำหรับเสื้อยืดผู้หญิงของเราลูกค้าจ๋าแฟชั่นคลาแบบอยู่ในนี้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะใส่ได้ทุกวัยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ทุกเพศได้แล้วแต่อยากใส่ผู้ชายใส่ได้
อ่ะ ได้
ผู้ชายก็สามารถใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่อยากใส่นะคะ
จ้า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะน้ำหนัก100 โลราคา 7,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า 7,000 บาทต้นทุน10 บาทจ้ะ
ใช่ค่ะ10 บาท 10 บาท
เบาๆหลายค่ะ10 บาทจ้ะ
10บาท10บาท10 บาทแต่ว่าเราแจ้งลูกค้าว่าต้นทุน10บาทเราไม่ได้ขายเป็นตัวนะ
จ้า จ้า
กระสอบนี้คือคุ้มแล้วลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
7,000 บาท
จ้า
พ่อค้าแม่ค้าที่อยากได้แบบว่าราคาที่ลดกว่านี้
จ้า
แนะนำไปซื้อ3กระสอบ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า20,000ลด 1,000 หรือว่าอยากได้ราคาที่ต้นทุนที่ลดลงกว่านี้จากปกติต้นทุน10บาทเราว่าคุ้ม
ได้เลย ได้เลย ค่ะ
ซื้อ10ลูก
จ้า
ได้ลดทุกกระสอบ
ค่ะ
สามารถเช็คราคารถกับพนักงานขายโดยตรงได้
ได้ค่ะ
นะลูกค้าค่ะสามารถเช็คได้นะคะป๊อ่
ใช ค่ะป้าอันนี้ข้างหลังหรือข้างหน้าข้างหลัง
สี เมป๊อ ข้างหลังค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ ค่ะเสียหายชำรุดคอยงคอย้วยอาจเจอบ้างนะคะป้า
จ้า จ้า ป้าด
ไม่รู้จะหยิบตัวไหนให้ดู
แมนแล้วค่ะ
เอาประชันกันเลยเหลืองก็แดงเอาประชันกันเลยเป็นแฟชั่นผ้ายืดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นผ้ายืด
อ่ะ จ้า จ้า
คอกลมคอวีคอปาดคอปโลสารพัดคอ
มาค่ะ จ้า
คอแข็งคอบ่แข็งลูกค้าจ๋ามาหม
มาเบิร์ติ
ด สวยๆยั่วๆค่ะป้า
อ่าป้า
แฟชั่นของจริง
จ้า
ต้นทุนหลักสิบ
จ้า
เกรดเอ
โอ้
ต้นทุนหลักสิบ
คุ้มมาก
ได้คุณภาพเกรดเอ
จ้า
ได้กระสอบใหญ่มากลูกค้าจ๋าได้กระสอบที่
น้ำหนัก 100 โล
ใหญ่มากลูกค้าจ๋าป้าดิสนีย์เยอะมาก
ใช่ค่ะ ป้า
ดิสนีย์เยอะมากอันที่พี่ผ่านพี่ก็ถือว่าเยอะนะ
จ้า แมนค่ะ
ดิสนีย์อันผ่านก็ถือว่าเยอะนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้เลยชอบกระสอบนี้ F ได้เลยลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะคละไซส์มาเลยค่ะลูกค้าจ๋า
จ้า
S M L มีคละมาหมดใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเรานะคะวัยรุ่นวัยทำงานนักเรียนนักศึกษาก็ใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋า
คุณอะไรจ๊ะ คุณอะไร
อาจจะมีเป็นเนื้อผ้าแบบนี้คละมาบ้างนะคะแต่สุดคุ้มมาก
แป๊บหนึ่ง
เป็นแฟชั่นคละแบบอยู่ในนี้ สุดคุ้มมากต้นทุนหลักสิบเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนอีกรอบค่ะ
10 บาทจ้า
ราคาค่ะ
7,000 จ้า
คุณภาพเกรดเอได้กระสอบที่ใหญ่มากสินค้ามีจำนวนจำกัด
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าขายได้อุซาร่าอีกแล้วซาร่า ซาร่าดิสนีย์ยูนิโค
เอา เอา
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าซาร่าเยอะมากนะ
จ้า
แล้วก็ยูนิโคก็เยอะมาก
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นเนื้อยืดนะ อันไหนที่แบบว่าเป็นแบรนด์สามารถคัดแยกทำราคาได้
ได้ค่ะ
กลุ่มไหนก็ขายได้
จ้า
วัยรุ่นยิ่งเหมาะเลยลูกค้าจ๋าเอาไป
ค่ะ
test ก่อน เอาไปให้ลูกให้หลานลองขายก่อน
จ้า
ขายให้เพื่อนด้วยกันก็ได้
ได้ค่ะ
หรือกลุ่มทำงานก็ได้ลูกค้าจ๋าสามารถขายได้ไลฟ์
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
สดขายได้ทุกช่องทางทุกวันนี้เยอะมาก
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความขยันนะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับลูกค้าอยากได้รายได้เพิ่มเติมนะ
จ้า
ถ้าลูกค้าอยากได้รายได้เพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามได้
ค่ะ
ติดต่อเข้ามาที่บักได้ลูกค้าจ๋าเพราะว่าต้นทุนของเราหลักสิบเท่านั้น
ได้ค่ะ ค่ะ
บางรายการเป็นแบรนด์ก็มี
ค่ะ
บางรายการแบรนด์ล้วนก็มา
จ้า
บางรายการต้นทุน10 บาท 10 บาท 10 บาท พูดดังไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
10 บาทเท่านั้น
โอ้ยเราพูดดังไม่ได้มาสั่ง
พูดดังไม่ได้ 10 บาทเท่านั้น
อ่ะ
10 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะ ชอบกระสอบนี้ F ได้เลยได้ตามรีวิวทุกตัวค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยากลุ้นเองอยากเปิดเองเรามีกระสอบใหม่นะ
กระซิบทำไมคะอ่ะสะบัดต่อนิดหนึ่งป้าสีสดสดดิสนีย์ผ่านค่ะซาร่าผ่านค่ะยูนิโคผ่านค่ะสีสวยๆเราผ่านค่ะ
<laughs> พูดดังไหม ค่ะ ค่ะ จ้า จ้า คือเป็นจังสั้นค่ะ
ผ่านค่ะ ผ่านจ้า
เอา
ผ่านจ้ากระตรงการ์ตูนอย่างเงี้ยค่ะ
ป้า
ลูกค้าจ๋าผ่านเลย ผ่านไปเลยเพราะว่าสวยจริงสวยจัง เรื่องไซส์ก็ค้ามาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าผ่านจ้า
ค่ะ
สีแดงๆนี้เราผ่าน
ผ่านเบิร์ดเลยบอก
น้ำเงินผ่านส้มแดงเหลืองเขียวพูม่าพูม่า
ผ่าน
พูม่าผ่านค่ะลูกค้าจ๋าพูม่าผ่าน
อ่ะ
พูม่าเรายังผ่านนะลูกค้าค่ะพูม่าโอ้ลาคอสลาคอสลาคอสแล้วคอคได้
ใช่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวแฝด
ผ่านค่ะลูกค้าจ๋า
แฝด
ไหนคะ
อันลาคอสเจ้า อันคอกคอไดเจ้าเมื่อกี้หนูไปแล้วตัวหนึ่ง
แปลกค่ะจ้า
แฝด
อ่ะไปต่อจ้า
อ่ะ อุ๊ยตัวนี้สวย
อ่ะสวยเหมือนกันค่ะ
อุ๊ยตัวนี้สวย อ่ะนี่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าอันนี้เรารื้อแบบว่ายังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเรารื้อให้เห็นเลยนะ ยังไม่ถึงหมดกระสอบเลยนะ ยังไม่ถึงกลางกระสอบเลยนะ ลูกค้าจ๋าทานไปบักหลายกันย่างบเบิดอยู่อ่ะอีกจักหน่อยนะคะอุ้ยงามแห้งตะกล้องงามแห้งซอยคอเบาแน่ตะกล้อง <laughs> แม่ยายแอลกลับมาแม่
ขอบคุณลูกค้าที่ทักทายกันเข้ามาด้วยนะคะ
อ่ะตัด
คุณกัญญาณัฐบอกว่าสวยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะชอบกระสอบนี้ F ได้ป้า
F ได้ค่ะ
แล้วไซส์โอเคอะลูกค้าจ๋า
งามอีหลีเด้อกระสอบนี่
แล้วไซส์โอเคพี่ว่าแต่ละกระสอบไม่ต่างกันมาก
ไม่ต่างกัน
ลูกค้าจ๋าดูไซส์
ค่ะ
คนรีวิวจะไป L แล้วนะ
จะไปไหนนะ
ถ้าขอเวลาอีก1 เดือนจะไป XL แล้ว
จะไป L
<laughs> จะไป
สวยอ่ะ
อาตากล้องด้านล่างค่ะ เราให้ดูสีดูค่ะความใหม่ไม่รู้จะหยิบตัวไหนให้ลูกค้าดู
อ่ะ ค่ะ
เราไม่รู้จะหยิบตัวไหนให้ลูกค้าดูค่ะลูกค้าจ๋าคือสวยจริง แล้วเป็นเนื้อยืดคือขายง่าย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องบอกว่าขายตลาดอะไรค่ะเนื้อยืดขายได้ทุกตลาด
จ้า
ใครๆต้องใส่ยืด เป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบายค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้เราประมาณการนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะจ๊ะ
ค่ะ ปาดงามแห้งดูค่ะจ้ากระสอบ
สวยแล้วแบรนด์หลายหลาย
จ้า
อ่ะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแฟชั่นเสื้อยืดผู้หญิงนะคะขาคอค่ะลูกค้าจ๋าคอกลมคอวีคอปาดคอโปโล เสื้อกงเสื้อกล้ามอาจมีค้ามาบ้างนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,000 บาทค่ะน้ำหนัก 100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 650ถึง700 ชิ้น
700 ถึง 750
700 700ถึง750 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ 10 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ